สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็มาแจกชื่อใน Blox Fruits ด้วยครับไม่ใช่แจกชื่อใน Roblox ไก่ตันของผมนะครับผมนี่ก็คือ อันไก่ตันของผมนะครับ นี่ใครที่อยาก add ก็ add ได้ แต่ผมบอกเลย ส่วนมากผมจะไม่ได้รับนะว่าผม ไปเล่น รหัสหลักอย่างเดียวเลย โอเคเท่านี้แหละทุกคน